สวัสดีครับทุกคนครับ ก็วันนี้เราอยู่กับมังกี้ดีลูฟี่นะฮะ <laughs> อ่าลูฟี่มาเยือน Redicon City นะครับผมในวันนี้เราก็จะมาทำคลิปนะครับสำหรับ ตามชื่อคลิปปกคลิปเลยนี่แหละนะ เราจะมาหาผลปีศาจกันนะ ใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นเซิร์ฟ Redicon เนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยมี ระบบผลปีศาจด้วยนะครับอ่าหรือว่าใครที่เล่นมานานแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปหาผลได้ที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปตามล่าหาผลปีศาจกันนั่นเองนะครับ อ่ามังกี้ไงเป็นลิงไงมังกี้ดีลูฟี่ขึ้นต้นไม้โชว์ไปหนึ่งทีอ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับทุกคนก่อนจะไปรับชมเนี่ยฝากกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับและใครอยากจะเล่นเซิร์ฟ Redicon City ก็สามารถนะครับอ่าโหลดได้เลยใต้คลิปนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็เรียกรถก่อนเลยนะลูฟี่ขับรถ เอ็น อาร์ จี นี่ นะธีมเดียวกันด้วยนะแดงน้ำเงิน ตึงจัด <laughs> ก็หลักๆเนี่ยผลปีศาจเนี่ยก็จะหาได้เนี่ยมันจะมีทั้งหมดสองจุดนะที่ผมรู้ตอนนี้มันมีสองจุดก็คือบนเขานะครับ เขาที่มันสูงที่สุดในเกมนั่นแหละมั้ง นะมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเปิดแมปมาแล้วก็มาล่างซ้ายสุดเลยนะ นี่นะครับ ในวงสีน้ำเงินเนี่ยนะครับตรงกลางนี่เลยนะ mark ท่านผู้ชม mark ที่จุดตรงกลางนี้เลยนะครับแล้วก็ไปหากันเลยตอนนี้ผมจะขับเลนไหนก็ได้นะเพราะผมอยู่ในเซิร์ฟ test นะครับนะ เป็นเซิร์ฟที่เอาไว้ test ระบบอะไรอย่างนี้นะครับ ลูฟี่ยกล้ออืมไง <laughs> เชี่ยได้จัดลูฟี่ยกล้อเฮ้ย ลูฟี่ยกล้อ งั้นงั้นงั้นยกล้อเป็นไงลูฟี่ยกล้อเป็นไงตึงจัดอะ <laughs> เอาเรื่องจัด โอเคไม่ติดเล่นละเดี๋ยวเรา warp เลยดีกว่านะเพราะว่าขี่ขึ้นไปบนนี้นี่ค่อนข้างจะนานนะเนี่ยท่านผู้ชมต้องเลาะตามเนี้ยดูตามเส้นเมาส์ผมอะเนี่ยเลาะตามเนี้ยขึ้นมา ฟึบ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 จนมาถึงตรงนี้นะฮะ โอเคผม warp มาถึงแล้วนะครับ มาไวเหลือเกินก็จะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนเราก็วิ่งมาเลย มันจะเป็นเหมือนร้านค้าตรงนี้นะฮะแล้วก็นี่เห็นไหม มันต้องรอเวลานะครับตอนนี้ก็เหลืออีกห้าชั่วโมงนะฮะก็คือห้าชั่วโมงมันเกิดทีหนึ่งอะนะครับ มีร่มด้วยเป็นไงลูฟี่ถือร่มเดี๋ยวรอรอไหมรอสักห้าชั่วโมง เอาล่ะทุกคนหลังจากที่ผมรอห้าชั่วโมงนะ <laughs> มีใครเชื่อไหม ผมรอห้าชั่วโมงเลยนะเว้ยเออเพื่อทำคลิปนี้นะครับใช้เวลานานจัดนะครับทุกคน แล้วก็มาดูกันนะว่าผลปีศาจมันจะ กดได้หรือยังอ่าได้แล้วนะครับเห็นไหมเป็นสีเขียวแล้วนะครับ กล่องผลไม้ปีศาจกล่องนี้กด N นะครับเพื่อทำการสุ่มผลไม้นะเราอาจจะได้ผลโกมุโกมุของเรามาก็ได้นะ โอเค คือตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้อธิบายใช่ไหมว่ามันมีผลอะไรบ้าง ตอนนี้มีอยู่แค่สองผลนะครับ เป็น อ่า ถ้าคร่าวๆก็คือผล ผลที่มันเพิ่มเลือดกับผลที่มันเพิ่มเกราะนะครับ โอเค ฟึบ เรียบร้อยนะครับ ผมไม่ได้นะ คุณได้รับ ห้าพัน ทองนะครับ ก็ดวงซวยไปแล้วก็รอ ห้า ชั่วโมง แล้วก็มาตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ท่านผู้ชมอาจจะมองว่า เฮ้ย โอ้โห ห้า ชั่วโมงได้มา ห้าพัน ทองนะ อ่า จริงๆแล้วมันก็คือมันมีเกาะด้วยนะครับ เผื่อใครที่จะตั้งใจหาผลปีศาจจริงๆอ่ะ มันมีเกาะด้วยนะครับ เกาะ อ่า หาผลปีศาจโดยเฉพาะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเนาะ เดี๋ยวเรียกรถมานะครับ แล้วก็ จี พี เอส เลย แล้วก็ไปที่สถานที่ทั่วไปนะครับ มันจะมีจุดเบิกเรืออยู่นะ จุดเบิกเรือไปเกาะผลปีศาจนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับ อืม อยู่เซิร์ฟ test ไม่เป็นไรฮะ เหินได้ อืม หมุนตึงๆ อืม เหินอากาศ เหินอากาศ อืม อื้อหือ ไม่ตายเลยนะ อ่ะ โอเค ตายก็ตายวะ แต่ทำไงได้ล่ะครับ นะ ลูฟี่เป็นพระเอกของเรื่องฮะ <laughs> ลุกขึ้นมายืนเองเป็นไง ตึงจัด โอเค ทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการไปที่จุดนั้นเลยดีกว่านะ ไปแบบเร็วๆด้วยนะ ไม่ ไม่ ไม่เสียเวลานะ ผมเป็นคนที่ทำคลิปแล้วก็รวบรัดอยู่แล้วนะ นี่ไง ตรงนี้นะครับ เห็นไหม มาเปิดแมปมาแล้วมาขวาสุดนะครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ อ่า ฟึบปั๊บไป โอเค อยู่ข้างหน้านี้เลยนะครับ นี่ ที่จุดสีแดงเห็นปะ เออ ลืมไปเลยนะครับผม ก่อนที่เราจะมาเบิกเรือเนี่ย เราต้องมีเรือก่อนนะ เออ ผมลืมบอกท่านผู้ชมตรงนี้ไป ขออภัยครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปที่ เอ่อ จุดซื้อเรือก่อนแล้วกันนะ จุดซื้อเรือก็คือไปร้านขายรถนะครับ โชว์รูมขายรถนี่ อันนี้นะครับ แล้วเราก็ เอ่อ ซื้อเรือได้นะครับ มันมีหมวด หมวดหมู่เรือนะครับ นี่เรืออันสุดท้ายเลย กดเลือกมานะครับ ก็รู้สึกในเซิร์ฟมีเรืออยู่สองคันนะ มีเรือลำนี้นะครับ หนึ่งล้าน แล้วก็ลำนี้ สองแสน นะครับ ออกมานะ แต่ผมมีเรือแล้วไงนะครับ อันนี้แค่มาแนะนำท่านผู้ชมนะครับ เผื่อใครที่อยากจะซื้อเรือก็มาซื้อตรงนั้นได้เลย ซึ่งแน่นอนนะครับผม ผมเป็นลูฟี่นะฮะ ต้องมีเรือนะ ประจำกายนะครับผม เรียกมาปุ๊บเรียบร้อยนะครับผม Thousand Sunny ฮะ เป็นไง <laughs> ตึงจัดนะครับ รุนเรือดิเริ่มเทิมเลยนะ <laughs> โอเค กดสตาร์ทแล้วก็ขี่มาเลย โอ้ย เรือติด เรือติด โอ้ย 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 เรือติด เรือติด โอเค โอเค <laughs> เรือมันติดทุกคนทำไงดี ถอย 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 โอเค อ่ะ ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม เรือลูฟี่นะ เป็นไง อ๋อ <laughs> ธรรมดาที่ไหนนะครับ แล้วก็ต่อไปนะ ต่อไปก็คือการไปยังจุดเกาะนะครับ ซึ่งวิธีการหาเกาะก็คือทับ จี พี เอส เหมือนเดิมนะครับ นะ โอเค แล้วก็เลื่อนมาที่ dungeon นะครับ เลื่อนมาด้านล่างสุดที่ dungeon แล้วก็เลื่อนไปอันล่างสุดเหมือนเดิมนะครับ มันจะมีเกาะตามหาผลปีศาจนะครับ กดเลือกไปได้เลยนะครับ มันก็จะมีจุดสีแดงบน map ซ้ายมือนะ เห็นไหม map ซ้ายมือเนี่ย แล้วก็ขับไปเลยนะครับ ขับเรือไปนะ อ๋อ เป็นไง ทุกคน ตึงไหม <laughs> นะ เราขี่เรือ Thousand Sunny มาเลยเห็นปะโอ้โห ตึงจริง บอกเลยนะครับ เราขี่ตรงมาเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็เจอเกาะเองแหละฮะ นะครับ แต่ เอ พี เค บางคนมันตัว launcher ตัว launcher บางคนอาจจะมองไม่เห็นเกาะนะ นี่ของผมเห็นเกาะแล้วเห็นไหม นี่มาถึงเกาะกันแล้วนะ นี่เกาะอะไร <laughs> เกาะผลปีศาจนะ โอเคประมาณนี้เลยนะครับทุกคน อ่า เดี๋ยวเรามาเทียบท่าเรือก่อนนะ โอเคเรียบร้อยครับ กดลงเรือมาได้เลยนะครับผม นี่กัปตันเรานะ โอ้ย <laughs> กระโดดลงมาเฉยนะครับ เราก็ลงมาได้เลยนะครับ ชึบ กระโดดลงไป โอเคนะครับผม ลงเรือมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่า ตึงจัดนะครับทุกคน ไปเราก็ลงมาขุดผลปีศาจกันเลยดีกว่านะครับ จุดนี้เลยนะ จุดแดงๆนะครับ เราก็ทำการกดปุ่ม N ได้เลยนะ บริเวณนี้แหละนะ กดปุ๊บมันก็ทำการหยิบ อ่า พลั่วมาขุดนะครับ ก็รอเวลานะ ถ้าใครมีชุดฟาร์มไวก็สามารถนะครับ อ่า สามารถแบบใช้แล้วมันก็จะทำให้ทำไวขึ้นนะฮะ มันก็มีโอกาส drop ทั้งผลปีศาจอาวุธด้วยนะ แล้วก็พวกเงินพวกทองอะไรอย่างงี้นะ สังเกตได้ว่าการขุดนี่ค่อนข้างนานนะ เพราะว่าผลปีศาจอะเนาะ อาจมันจะได้แบบกดปุ๊บได้ปั๊บมันก็เป็นไปไม่ได้นะ มันก็มีโอกาสที่จะไม่ได้อะไรเลยด้วยนะ ผมขออนุญาตใส่แบบีดนะ <laughs> ลูฟี่ใส่แบบีดนะ โอเคเดี๋ยวผมก็ทำการขุดไปเรื่อยๆแล้วกันนะทุกคนดูว่าจะได้หรือเปล่านะ โอเค ได้มาแปดร้อยสี่สิบทองนะ <laughs> โอเคไปขุดเรื่อยๆฮะ โอเค หลังจากที่ผมได้ทำการเสกผลปีศาจทั้งสองชนิดมาแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวให้ดูใน กระเป๋าของเราเลยนะครับ อุ้ยกดผิด นะครับ กระเป๋าของเรานะครับ แล้วก็เลื่อนไปดูนะครับ นี่มีผลปีศาจอิตะอิตะนะครับผม แล้วก็ผล อุกะอุกะนั่นเองนะฮะ ผมมีอย่างละสองผลเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทิ้งก่อนนะ <laughs> ทิ้งให้มันเหลืออย่างละผลพอนะ เพราะว่าคนนึงเนี่ยกินได้ทั้งหมดก็ชนิดละชนิดละผลนั่นแหละนะครับ โอเค นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูผลแรกกันเลยดีกว่านะครับผม เป็นผลอิตะอิตะนะฮะ อ่า ก็กด ใช้ไปได้เลยนะครับ ฟึบเรียบร้อยนะครับ เราได้ทำการกินผลปีศาจอิตะอิตะเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตด้านล่างซ้ายนะครับว่าเกราะเราจะเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบ นะ เห็นไหม ซ้ายล่างนะครับ ที่เป็นหลอดอ่า status ต่างๆนะครับ คือตอนนี้เนี่ยผมมีเกราะ ห้าสิบ เลยนะครับ เวลาใครที่มาตีอะไรเรามันก็จะมีเกราะนะครับ แต่ว่าเราลงน้ำไม่ได้นะครับ เห็นไหม ลงปุ๊บตายปั๊บเลยนะครับ เพราะว่าเราเป็น เขาเรียกว่าไงผู้ใช้ผลปีศาจนั่นเองนะครับและผมก็วาร์ปมาที่พยาบาลเพราะว่าผมตายที่เกาะนั่นเองนะเวลาเราตายเกิดใหม่กี่รอบกี่รอบมันก็จะมีเกราะมาให้เรานะครับนั่นแหละทุกคนหลักๆมันจะอ่าลงน้ำไม่ได้เหมือนในเหมือนในอ่าการ์ตูนเลยนะครับแล้วก็มีเกราะให้เรานะครับมันคือคุณสมบัติที่เขาเรียกข้อดีข้อเสียนะข้อดีก็คือมีเกราะข้อเสียก็คือลงน้ำไม่ได้นั่นเองนะครับต่อไปนะครับผมอีกผลหนึ่งนะครับมันก็คือผลอุกะอุกะนั่นเองนะครับลองกินดูฟึบเรียบร้อยนะครับผลนี้ก็จะเป็นผลเพิ่มเลือดนะครับเห็นไหมปกติเลือดผมมันจะอยู่ที่หนึ่งร้อยนะตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วเห็นไหมดูล่างซ้ายฮะเห็นไหมกลายเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วนะครับคือกินสองผลนี่คือฟูลแล้วนะครับตอนนี้ตัวผมนี่คือเก่งกาจมากนะฮะแต่ก็ยังลงน้ำไม่ได้เช่นกันนะครับผมผลปีศาจทั้งสองแบบเนาะลงน้ำปุ๊บตายปั๊บอ่ะโอเคนี่ตายละนะครับอาจจะมีดีเลย์นิดนึงนะ <laughs> นั่นแหละครับทุกคนก็ผลปีศาจอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือทำให้ตัวเรายืดได้ด้วยนะ <laughs> อันนี้มันเป็น mod skin นะทุกคนแล้วก็ผมก็สงสัยว่าทำไมเวลากระโดดคอมันยืดนะลูฟี่ดูคอยืดจูยืดยืด <laughs> ดูโคตรน่ากลัวเลยนะโอเคก็เอาเป็นว่านะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์และกดติดตามผมด้วยละกันนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดติดตามผมด้วยนะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าละกันครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบเนาะ